อ่ะต่อครับ ปลานี้เรียกปลาอะไรนะ ปลาอานนท์ครับ คนโบราณสมัยก่อนสมัยที่ที่พระอาจารย์เป็นเด็กๆนะครับนะคุณยายจะเล่าให้ฟังว่าถ้าแผ่นดินไหวเนี่ยแสดงว่าปลาอานนท์มันพลิกตัวปลาอานนท์มันพลิกมันมันหนุนโลกอยู่ความเชื่อคนโบราณครับนะถ้าปลาตัวนี้มันพลิกตัวเมื่อใดครับเนี่ยปลาตัวนี้นะคือนี่คือความเชื่อนะคนโบราณเขาความรู้เขาน้อยอ่ะไม่เหมือนปัจจุบันนี้โลกจริงๆมีอะไรหนุนไหมมีปลาหนุนไหมเออไม่มีหนุนนะเหมือนฝรั่งครับฝรั่งเขาบอกมีช้างมีช้างหนุนโลกอยู่แล้วฝรั่งสมัยก่อนเนี่ยยิ่งกว่าประเทศไทยอีกนะพระอาจารย์ขอออกครับไม่มีโควิดใช่ไหมมีป่ะเขาบอกว่าเริ่มมารอบสองแล้วพระอาจารย์กลัวนะเออโควิดรอบสองมันจะมาแล้วนะอ่าฉะนั้นก็ป้องกันไว้อยู่ห่างพระอาจารย์ไว้ฝรั่งนี่เขายิ่งกว่าเราอีกนะฝรั่งนี่เขาบอกว่าโลกนี้แบนแบนถ้าเดินเรือไปเนี่ยถ้าเดินเรือออกสมุทรไปบางทีตกโลกตายเลยนะโลกมันแบนฝรั่งเขาบอกงั้นนะแต่ว่าความเป็นจริงโลกมันเป็นไงครับกลมโลกมันกลมครับนะแต่คนโบราณของไทยเราก็บางคนก็มีความเชื่อผิดครับความเชื่อที่ผิดนะอันนี้คนที่เชื่อผิดก่อนนะเขาบอกว่าโลกเราเนี่ยมีปลาปลาตัวหนึ่งมันหนุนโลกอยู่เวลาวันใดมันพลิกตัวเนี่ยครับโลกมันก็จะหวั่นไหวโลกมันขยับไงมันก็เกิดการหวั่นไหวแผ่นดินไหวใช่ไหมภูเขาไฟระเบิดขึ้นมาทันทีเลยนะนั่นคือความเชื่อที่ผิดครับคนโบราณเขาไม่ได้สอนแบบนั้นครับเปลี่ยนใหม่ครับจริงๆคนโบราณนี่เขาฉลาดมากครับฉลาดฉลาดที่สุดเลยอ้าวทำไมบอกฉลาดที่สุดอ้าวลองดูนะปลาอานนท์ตัวเนี้ยมันกำลังแหวกว่ายอยู่ในกระแสน้ำเห็นไหมเขาเขียนวาดเป็นรูปน้ำไว้ในห้วงมหาสมุทรสีทันดรห้วงมหาสมุทรครับในในภาพจิตรกรรมเนี่ยเขาวาดเป็นกระแสน้ำมีปลากำลังแหวกว่ายอยู่นะปลาอานนท์ตัวนี้ครับเขาเฉลยมาแล้วคนโบราณนี่สุดยอดครับไม่ใช่แบบที่พระอาจารย์พูดมาเมื่อกี้นี่เลยครับไอ้ที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยเป็นคนโบราณที่ไม่รู้เรื่องเป็นคนโบราณแบบโง่ๆหลวงปู่ไพโรจน์อ่ะอดีตเจ้าอาวาสหลวงปู่นะท่านบอกว่าสอนคนโง่ให้สอนด้วยปากปากสอนอย่างขณะที่พระอาจารย์สอนเนี่ยไม่ใช่ว่าเราโง่นะพระอาจารย์มีให้อะไรให้ดูเมื่อกี้นี้มีภาพใช่ไหมหลวงปู่ท่านบอกว่าสอนคนโง่ให้สอนด้วยปากสอนคนฉลาดให้สอนด้วยภาพหลวงปู่ไพโรจน์นะอดีตเจ้าวาดวัดใหญ่ สอนคนโง่สอนด้วยปาก สอนคนฉลาดสอนด้วยภาพ ภาพภาพเดียวเนี่ยมันสื่อความหมายได้หลายอย่าง มากมาย แล้วแต่คนจะคิดจินตนาการ อย่างที่เราเห็นภาพปลาเนี่ย บางคนก็บอกว่าโอ้ปลาพลิกตัวก็แผ่นดินไหว คือคนที่คนหนึ่งที่คิดแบบนั้น แต่ถ้าคนที่มีความรู้จริงปลานั้นไม่ใช่ไม่ใช่ปลาเลย มันคืออะไรครับ คือจิตคือใจใช่ไหม ปลานั้นเป็นตัวแทนคือจิตคือใจ เวลาจิตใจหวั่นไหว จิตใจ มันเกิดความหวั่นไหวขึ้นมาเนี่ย ใครสั่นสะเทือนครับ ตัวเราสั่นสะเทือนใช่ไหม อ่า ปลาก็คือจิตคือใจ กำลังแหวกว่ายอยู่ในกระแสน้ำ คืออะไรครับ โอคะทั้งสี่มีอะไรบ้าง พระอาจารย์ให้ดูเลยครับ กำลังแหวกว่ายอยู่ในกระแสน้ำนี่เป็นธรรมะลึกเลยนะ โอ้ ปสี่ เอ้ย ปหกทับสามทับสี่เนี่ยเรียนธรรมะลึกมากเลย เหมือนผู้ใหญ่เลยนะ กำลังแหวกว่ายอยู่ในกระแสน้ำทั้งสี่มีอะไรมาครับ กาโมคะ กระแสน้ำคือกาม เมื่อกี้นี้พระอาจารย์บอกอะไร ปลาคืออะไรนะ คือจิตใช่ไหม คือใจของเรา กำลังแหวกว่ายนะ ถ้าแหวกว่ายอยู่ในกระแสน้ำคือกาโมคะ คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อ้าว ไม่ต้องอะไรมากหรอก เรากลับ ไปโรงเรียนเนี่ยเห็นเพื่อนกำลังเล่นเกมอยู่ มือถือกำลังเล่นเกมสนุกเลย เห็นรูปเพื่อนกำลังเล่นเกม เห็นเสียง เห็นเกมเขาก็ยิงกัน เป็นไงครับ ใจเราเป็นไงครับ อยากเล่นไหม โอ้ เราได้เห็นภาพ เห็นเสียง โอ้ เพื่อนเล่น เพื่อนมันมี ไอโฟน เล่น เล่นเกมสนุก เราไม่มี เป็นไงจิตใจเรานิ่งไหม นิ่งหรือไม่นิ่ง ไม่นิ่ง มันฟุ้งเลย โอ้ย ทำไงนะ เราอยากจะมีแบบเขา ทำไงเราจะมี ทำไมแม่ไม่ซื้อให้นะ ทำไมพ่อไม่ซื้อให้นะ มันหวั่นไหวครับ เหมือนปลาที่มันพลิกตัวครับ ปลาที่พลิกตัวกระสับกระส่ายครับ ใจมันดิ้นรนนะ หรือไปโรงเรียนครับ เพื่อนมันชี้หน้าด่าว่า เนี่ย อาสัก เป็นไง ใจเรานิ่งไหม ได้ยินเสียง มัน มันด่าเราอ่ะ อาเฮีย อาสัก โอ้โห อีพ่ออีแม่ เป็นไง ใจเรานิ่งไหม โอ้ย นี่มันด่ากู อะไรเกิดขึ้นครับ ความโกรธเกิดขึ้น เหมือนปลาที่มันพลิกตัวครับ ใจมัน ใจมันหวั่นไหว ใจหวั่นไหวเป็นทุกข์ เขากำลังสื่อว่าปลาตัวนี้คือใจครับ กำลังแหวกว่ายอยู่ในห้วงน้ำคือกาม กามก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสครับ แล้วอีกกระแสหนึ่งที่กำลังแหวกว่ายอยู่คือ พระโวคะครับ ห้วงน้ำคือภพความอยากมีอยากเป็น อย่างที่พระอาจารย์ยกตัวอย่างว่าเพื่อนมี ไอโฟน เพื่อนมีเพื่อนมีซัมซุงเล่นเกมเราไม่มีอ่ะแม่ไม่ซื้อให้พ่อไม่ซื้อให้เนี่ยอยากมีแต่ไม่มีเป็นทุกข์ครับ เหมือนใจที่มาดิ้นรนครับ แหวกว่ายอยู่ในกระแสน้ำคือพระโวคะนะ แล้ว ข้อสามคืออะไรครับ ทิฏโถคะเออจริงๆน่าจะมีอะไรจดได้นะเดี๋ยวตอนท้ายคุณครูจะสรุปให้จดนะ ทิฏโถคะคืออะไรครับ ห้วงน้ำคือทิฏฐิคือความเห็น เคยได้ยินคำอันนี้ไหมครับ ดารานี่เวลาเขาคบกันครับ เวลาเขาคบกันโอ้ยรักกันดีมากแต่พอเขาประกาศเลิกกันครับทางสื่อครับ เอ้าทำไมคุณเลิกกันล่ะคะ นักข่าวไปถามอ๋อความเห็นไม่ลงรอยกันความเห็นไม่ตรงกัน เคยได้ยินคำนี้ไหม พ่อแม่บางคนคู่รักบางคู่เนี่ยแยกกัน ล้างกันเนี่ยเพราะ ความเห็นไม่ตรงกันไอ้ความเห็นไม่ตรงกันนี่แหละเขาเรียกว่าทิฏโถคะครับ นี่ ถ้าเกิดว่าวันใดความเห็นไม่ตรงกันปั๊บเนี่ยใจมันดิ้นใจมันกระสับกระส่าย โอ้ยเธอคิดอย่างนั้นฉันคิดอย่างนี้ แบบที่เขากำลังประท้วงกันใช่ไหมนักศึกษากับอะไร นายก นักศึกษาบอกเอานายกออกไปไม่เอา ชูสามนิ้วนะ ไม่เอานายกไม่เอา นายกบอกใจเย็นๆลูกเอ้ยใจเย็นๆขับไปเรียนนะลูกนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เรียน นักศึกษา กำลังประท้วงกันใหญ่เลย ความเห็นไม่ตรงกันไง นักศึกษาคิดอย่างหนึ่งนายกคิดอย่างหนึ่งใช่ไหมนายกบอกไปเรียนนะลูกนะอนาคตจะไม่ไม่ไม่ดับไม่มืดบอดต้องเรียนหนังสือ นักศึกษาบอกโอ้ยตอนนี้ไม่มีอารมณ์เรียน ยกชูสามนิ้วใหญ่เลยเห็นไหม อ่านั่นแหละก็เราทิฏฐิไม่ตรงกันครับ และสุดท้ายคืออะไรครับ อวิโชคะห้วงน้ำคือความไม่รู้ บางครั้งความไม่รู้เนี่ยทำให้คนทำบาปทำชั่ว พระเยซูอ่ะพูดถึงศาสนาอื่นหน่อยครับ พระเยซูนะท่านท่านท่านตายแบบไหนครับพระเยซูเอาพูดแบบภาษาชาวบ้านนะ ตายแบบไหนครับถูกอะไรครับ ตรึงไม้กางเขนใช่ไหมเออ มีศาสดาองค์เดียวมั้งที่ถูกฆ่าตายนะ คือพระเยซูใช่ไหม ทำไมถูกตรึงกางเขนครับเพราะอะไร อ้าวมันต้องมีเหตุสิ เราเรียนมันต้องมีเหตุอ้าวมิ้น ชื่ออะไร เออทำไมทำไมพระเยซูถูกตรึงกางเขน เพราะอะไร เพราะอะไรตอบได้ โอ้ปปปไหนแน่ปสามหรือปหก <laughs> นะพระอาจารย์เอ๊ะมิ้นตัวแทน รู้ไหม พระอาจารย์บอกแล้ว เคยดูวีทัศน์ด้วยซ้ำไป สาเหตุที่พระเยซูถูกตรึงกางเขนเพราะถูกข้อหาอะไรนะ เป็นกบฏใช่ไหม เป็นกบฏกษัตริย์โรมันสั่งประหารเนี่ย สมัยโบราณเนี่ยเขาประหารนักโทษเนี่ยคือเขาตรึงกางเขนครับเขาไม่ตัดคอครับ นักโทษจะไปฆ่าคนตายจะไปลักทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีโทษประหารนะเขาตรึงกางเขนหมดยุคนั้นนะครับ พระเยซูนี่ ถูกตรึงกางเขนเพราะว่าถูกข้อหากบฏไง จะแข่งเป็น กษัตริย์ โรมันเนี่ย เขาคิดว่าเป็นเขาคิดว่าจะแข่งเป็นไงไปสอนให้คนทำดีอย่างนั้นงี้มีสาวกเยอะเลยครับมีคนเชื่อมีศรัทธาเยอะไอ้พวก ตำรวจทหารพวกกษัตริย์ไม่ชอบ เฮ้ยจับตามองที่เนี่ยพระเยซูเนี่ยไปสอนให้คนทำอันนู้นทำอันนี้เออมันจะเป็นศัตรูบ้านเมืองหรือเปล่า จับ แล้วก็ ไปตรึงกางเขนเลย ไปตรึงกางเขนเวลาเขาตอกตะปูไปไง โอ้โหตอกมือซ้ายมือขวาตอกเท้านะ แล้วตอกอยู่กี่วันนะกว่าจะตายเนี่ย โอ้ยนักโทษมีนักโทษที่ไปที่เขาตึงคู่กันน่ะคนหนึ่งนะก็บอกว่าท่านเป็นใครเราเป็นบุตรของพระเจ้าพระเจ้าคือใคร ขณะที่กำลังถูกตรึงกางเขนก็สอนนะชวนนะชวนให้คนทำดีอ่ะไปอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้านะไอ้นักโทษคนนั้นตายก่อนครับเชื่อครับไปอยู่ไปอยู่ก่อนเลย ตายไปก่อนเลยนะแต่พระเยซูไม่ยอมตาย ไม่ยอมยังไงก็ไม่ตายครับ จนกระทั่งทหารต้องเอาอะไรแทงครับ เอาเหลาใช่ไหมแทงแทง แต่ว่าก่อนที่ทหารจะแทงเนี่ยพระเยซูในตรัสอยู่คำพูดหนึ่งบอกว่า ขอพระองค์อย่าไป ให้อภัยพวกเขาเลยขอพระองค์จงให้อภัยพวกเขา นะอย่าไปถือโทษโกรธเคืองเขาเลยเพราะว่า เขาทำไปด้วยความไม่รู้ ไปดูนะไปไปย้อนดูคลิปนี้นะ ก่อนที่พระเยซูจะถูกแทงเนี่ยนะ พระองค์ตรัสว่าขอให้พระเจ้าข้างบนนะอย่าได้ลงโทษเขาเลยนะให้อภัยเขา เพราะว่าเขาทำโดยที่เขาไม่รู้ เห็นไหม คนไม่รู้นี่ทำอะไรชั่วได้นะฆ่าคนดีก็ได้ใช่ไหม พระเยซูสอนให้คนทำดีอ่ะ แต่ทหารไปจับไปตรึงกางเขนเฉยเลยอ่ะ ถูกแทงเฉยเลยอ่ะ เห็นไหม เออฉะนั้น อวิโชคะเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าห้วงน้ำคือความไม่รู้เนี่ย มันก็เป็นห้วงน้ำหนึ่งที่ทำให้จิตใจหวั่นไหว เอ็นไปทางชั่วก็ได้ ฉะนั้นต้องระวังห่วงน้ำทั้งสี่นี้ ฉะนั้นภาพจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยคนโบราณเขาไม่ได้วาดเฉยๆครับ เขาวาดเป็นธรรมะสอนใจเราว่า จงระวังใจคุณนะ เพราะว่าใจของคุณนั้นกำลังแหวกว่ายอยู่ในห้องน้ำคือกาม คือความอยากมีอยากเป็นภโวคะ คือความเห็นที่แตกต่างกัน แล้วก็ความไม่รู้ สี่โอคะเนี่ยเป็นห้วงน้ำเป็นกระแสน้ำที่ทำให้ปลาดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา ทำให้ใจของเราดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา เป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา ถ้าจะไม่ดิ้นรนจะไม่เป็นทุกข์ต้องหยุดว่ายหยุด หยุดอะไรครับ ดิ้นรน อันนี้คือธรรมะครับ ในพระอุโบสถวัดใหญ่ที่พระอาจารย์เอามาให้ดูครับ นะ เอาละพระอาจารย์ให้ดูวิดีทัศน์ครับ นะ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงแล้วนะ นะ พอดีละ ดูวิดีทัศน์ทั้ง ยี่สิบ นาทีครับ นะ ดูวัดใหญ่ พระอาจารย์ก็เพิ่งดูนะ เมื่อคืนนี้พระอาจารย์มหาสุชาติบอกว่าไปค้นดูใน YouTube พระอาจารย์ก็เพิ่งรู้นะ เห็นพวกเราเป็นภาพจิตอาสาของอินทปัญญาที่พระอาจารย์ถ่ายถ่ายไว้นะ นั่งสมาธิทำความสะอาดวัดนะ เก็บขยะกวาดลานวัดอะไรต่างๆ ที่เรามาทำกันตอนป สี่ จำได้ไหม เออ ปรากฏว่ารายการทีวีเอาไปออกครับ เยอะเลย เออ พระอาจารย์ตัดมาให้ดูครับ เออ ตัดมาให้ดู เออ ก็แสดงว่าเราที่ลงลงไปก็มี มีคนมองเห็นอยู่นะ เออ เดี๋ยววันนี้ก็อาจจะไปลงอีกครับเนี่ย พระอาจารย์ตั้งกล้องไว้สองกล้อง เดี๋ยวไปลงอีกครับ ปหก นะ อ่า ลองดูครับ ไม่รู้ว่ามีเสียงหรือเปล่าได้ไหมครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่ดับด้วย
และสารธรรม
อ่า เดี๋ยวพระอาจารย์รอรีมาครับ รายการวิถีไทยวิถีพุทธครับ รายการทีวีช่องไหนไม่รู้ ลองไปดูนะ